礼让的人 ว่านอนสอนง่าย 礼让的人 ว่านอนสอนง่าย 父亲，小女答应同你结婚，你决定吉日了没有？ บิดา ลูกรักของพ่อ ที่บอกว่าจะแต่งงาน ลูกไปดูฤกษ์ดูยามมาหรือยัง 父亲，小女答应同你结婚，你决定吉日了没有？ บิดา ลูกรักของพ่อ ที่บอกว่าจะแต่งงาน ลูกไปดูฤกษ์ดูยามมาหรือยัง 青年，这可由您的千金决定。ธิดา <coughs> แล้วแต่คุณพ่อค่ะ 青年，这可由您的千金决定。ธิดา <coughs> แล้วแต่คุณพ่อค่ะ 父亲，你打算在哪里办酒席？ บิดา ลูกวางแผนที่จะจัดงานเลี้ยงที่ไหนล่ะ 父亲，你打算在哪里办酒席？ บิดา ลูกวางแผนที่จะจัดงานเลี้ยงที่ไหนล่ะ 青年，这可由伯母决定。ธิดา อันนี้ต้องแล้วแต่คุณป้าจะจัดการให้ค่ะ <coughs> 青年，这可由伯母决定。ธิดา อันนี้ต้องแล้วแต่คุณป้าจะจัดการให้ค่ะ 父亲，将来你打算怎样维持生活？ บิดา ลูกวางแผนจะจัดการอนาคตของลูกยังไง 父亲，将来你打算怎样维持生活？ บิดา ลูกวางแผนจะจัดการอนาคตของลูกยังไง 青年，这可由伯父决定。ธิดา อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณลุงจะจัดการให้ค่ะ 青年，这可由伯父决定。ธิดา อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณลุงจะจัดการให้ค่ะ ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ